Ford Raptor สตาร์ทไม่ติด วิ่งดับนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติด คันนี้เช็คแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับ อ่าอยู่แค่ สิบเอ็ดโวลต์นะครับ อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโวลต์นะครับ คันนี้น่าจะเกิดปัญหาเรื่องไฟไม่ชาร์จนะครับ หลักๆเรามองเข้าไป เราเห็นคราบน้ำมันนะ คราบน้ำมัน ที่รั่วออกจาก ท่อไอดีนะท่ออินเตอร์นะครับ ตรงนี้นะฮะ พ่วงแบตเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนติดไหมสำหรับคันนี้ มาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวผมกดสตาร์ทดูก่อนนะครับ พ่วงแบตแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับ อ่ะเครื่องยนต์ติดนะเดี๋ยวเราไป วัด ดูไฟชาร์จก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ไดไดไดไม่ชาร์จนะเกิดปัญหาคือ ไดชาร์จ มีปัญหาแน่นอนนะคันนี้เดี๋ยวเราหนึ่งเลยเบื้องต้นจะเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ เช็คฟิวส์นะว่าฟิวส์ขาดหรือไม่นะทำให้ไดไม่ชาร์จนะสำหรับ Raptor คันนี้นะอ้าวรอตามนะปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ Raptor คันนี้ไปต่อนะหลังจากที่เราเช็คแล้วนะว่าปัญหามันเกิดจากไดชาร์จนะครับ ก็ ทำการสั่งอะไรนะมาทำการ เปลี่ยนหรือทำการแก้ไขนะครับ คันนี้หลักๆเลยนะอย่างที่บอกคือ น้ำมันเครื่องนะตรงท่อไอดีนะหยดนะไหลลงไปที่ ตัวไดชาร์จนะ ภาพจะมืดนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ ท่ออินเตอร์มีคราบน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ เราจะให้ทีมงานเรานะครับถอดไดชาร์จออกมานะมาดูหน้าตากันเนี่ยมันเป็นยังไงวะไดชาร์จรุ่นนี้ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แกะก็ต้องรื้อตั้งแต่ บังลมนะหน้าเครื่องยนต์ออกนะครับเพื่อให้มันโล่งนะ แบตเตอรี่เมื่อวาน ผมทำการชาร์จไว้แล้วนะตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ แบตเต็มแล้วสตาร์ทติดนะฮะ นี่ถอดออกมาก็ ถอดออกประมาณนี้เลยนะ ใบพัดลมนะครับ ใบพัดลมที่ปั๊มถอดนะฮะแล้วก็ถึงขั้นตอนการถอด ไดชาร์จนะครับ ทีนี้เรามาดูเอเจ้าตัวปัญหากันนะสำหรับไดชาร์จตัวนี้ลูกนี้นะนี่ ให้สังเกตว่าแค่มือจับในน้ำมันเต็มมือแล้วนะฮะนี่นะคราบน้ำมันเต็มไปหมดเลยนะครับ วับ เยิ้ม เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น พวก ไอ ซี นะพวกแผงคัทเอาท์นะฮะอยู่ด้านหลังนี่เลยนะแล้วก็แปลงถ่านก็อยู่ด้านหลังนี่เลยนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย สื่อน้ำมันนะครับ มันเป็นกาวนะสื่อน้ำมันเนี่ยเป็นกาว นะเข้าไปในวงจรนะของ อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะฮะเรียบร้อยเหลืออะไรล่ะ นะ เจ๊งนะครับ อันเนี้ย เจ้าของรถมันก็ต้องสังเกตด้วยนะฮะไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้จนรถพังนะฮะ นี่น้ำมันที่หยดนะจากท่ออินเตอร์ไหลลงนะ ตรงนี้เลยนะที่ทำให้ ไดชาร์จตัวนี้พังนะครับ อ่าต้องระวังให้ดีนะในรถรุ่นนี้นะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนนะท่ออินเตอร์ตรงนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็มีระยะเวลาในการซ่อมนะก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ อะไหล่รถนะก็มีระยะเวลาเหมือนกันนะต้องเปลี่ยนนะครับ การดูแลก็ต้องหนึ่งเลยเจ้าของรถต้องต้องต้องสังเกตด้วยนะแต่ว่ามันก็อยู่ลึกนะถามว่ามองมองเห็นไหมนะ ก็พอมองเห็นนะแต่ต้องสังเกต สังเกตด้วยไม่งั้นเกิดปัญหาเนี่ยนะระวังให้ดีนะสำหรับท่านที่ใช้ในรถ Ford Raptor ตัวนี้นะ ท่ออินเตอร์ตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะ ที่ทำให้ไดชาร์จพังนะครับ ท่ออินเตอร์ท่อหนึ่งก็ ประมาณ สองสามพัน บาทนะครับ อ่ะ ก็รออะไรนะสำหรับเช้านี้ใน Ford Raptor คันนี้ทีมงานเรา เบิกของไว้แล้วนะเดี๋ยวเข้าไปรับของก่อนนะครับเดี๋ยวนำกลับมาใส่ให้นะครับ อ้าวมาแล้วนะครับสำหรับชิ้นส่วนอะไหล่ที่สั่งไปนะครับ ไดชาร์จหนึ่งลูก ท่ออินเตอร์หนึ่งอันนะครับ แกะจากกล่องใหม่ๆซิงๆนะครับ นี่ไดใหม่นะฮะ แล้วก็ไอตัวที่มันรั่วนะฮะตรงนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง ด้านในเขาจะเป็น O-ring เห็นไหมตัวดำๆตัวนี้นะฮะ O-ring ปากท่อไอดีนะครับ ตัวเนี้ยพอมันโดนความร้อนอ่านานๆไปมันจะเริ่มแข็งนะครับ พอมันแข็งปุ๊บมันหดตัวนะครับ ก็รั่วนะตามอายุงานนะครับนี่ปัญหาของ ในรถรุ่นนี้นะ Ford Raptor นะ อ่า ถ้าไม่อยากเสียเงินหมื่น <laughs> ลูกเป็นหมื่น อ่าระวังให้ดีนะ นี่นะ โอเค นะบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับสำหรับ งานแก้ไขปัญหา อ่าน้ำมันเครื่องรั่วอ่า ไหลใส่ ไดชาร์จนะครับทำให้ ไดมันช็อตนะพอไดช็อตปุ๊บไม่ทำงานปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่นะหลังจากนั้นรถจะเริ่มมีอาการหนึ่งเลยแอร์จะไม่เย็นสองพวงมาลัยเริ่มหนักนะครับ อ่าพอหนักเข้าจริงๆก็เครื่องยนต์ดับลงไปเองนะเพราะว่ารถในรุ่นใหม่ๆนั้นใช้ ระบบไฟเยอะนะพอตัวนี้ไม่ปั่นทำงานนะจะจะเกิดปัญหาเลยนะครับผม ไปต่อนะสำหรับ Raptor นะคันนี้เราใส่ไดชาร์จเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่ออินเตอร์ที่เราเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ จะไปทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เอ่อ กุญแจอยู่ในรถหรือไม่ เปิด on ดู ถ้าเปิด on ติดแสดงว่าอยู่นะครับ นับหนึ่งถึงสิบสตาร์ท ซึม ติดชึ่งนะแบตเตอรี่ผมชาร์จให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ คันนี้ ภาพก่อนหน้านี้คือไดชาร์จ ชาร์จไม่พอนะครับ ชาร์จได้แค่ ประมาณสิบเอ็ดโวลต์นะฮะทีนี้ไปดูด้านนอกเดี๋ยวใช้ โอห์มวัดดูนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานง่ายๆนะครับไม่ยากไม่ใช่งานปัญหา ทำก็จบเลยนะส่วนงานที่มันเป็นปัญหา เราขอเวลา เอฟ ซี นะครับผมบอกแล้วนะถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ส่วนมากเลยนะที่มาหาผมคือหนึ่ง แก้มาแล้วไม่ค่อยจบนะครับ อ่ะ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งหรือว่าอะไรงั้นแหละหนึ่ง ขอเวลานะ ในการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ แล้วก็ต้องซ่อมนะแต่ถ้าไม่มีเวลาอย่ามาหาผมเลยครับผมทำให้ไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เทวดานะครับ อ่าเมื่อเช้าเจอไปสองสามเคสไม่มีเวลาให้เราเลยนะ ไม่มีเวลาก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับอ่ามาดูนะ โอห์ม อ่าตัวนี้วัดโวลต์นะครับ ถูกต้องนะ อ่าชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดแปดห้า นะครับของเดิมเขาชาร์จอยู่สิบเอ็ดกว่า สิบสอง ก็ถือว่าไม่ชาร์จแล้วนะคือใช้ แบตเตอรี่อย่างเดียวนะสำหรับสิบสองโวลต์นะครับถ้าสตาร์ทเครื่องแล้ว ต้องเป็นสิบสามกว่านะครับเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ไดก็จะช่วยชาร์จขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะเคสนี้จบเรียบร้อยนะครับ ปัญหาที่เกิดคือไดชาร์จสาเหตุที่ไดชาร์จพังคือท่ออินเตอร์นะครับ ชัดเจนนะครับผมอ่ะ จบงานเรียบร้อยแล้วนะแสงมันสะท้อนนิดๆหน่อยๆนะ คันนี้ พร้อมส่งนะครับ ไดชาร์จ ไฟไม่มีโชว์นะครับ จบเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะสำหรับปัญหา ของคันนี้ได้ถูกแก้ไขแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ